สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกแรงใจเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยมัดรวม4นอย วันที่ 19 เดือน 9 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 19 เดือน 9กับมาเบิ่งผลสรุปวันที่ 18 เดือน 9 กันก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าน้องจอยหายตัวใดไปจ้า วันที่ 18 เดือน 9 น้องจอยให้เด่น 6 เด่น 1 วิ่งลูดนะจ๊ะเนาะ6 1 วิ่งลูดด้วยจ้ะพี่น้องจ้าผลสรุปน้อยเฉพาะกิจ 4 5 3 4 5 3 น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่างเฉพาะกิจ 1 1จ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยเจาะลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเจาะ1 4 1 7 1 9พี่น้องจ้า1 1น้องจอยลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมาเข้าเด่น1วิ่งลูด1จ้ะพี่น้องจ้าสายวิ่งสายลูดมาตรงๆเนาะจ้ะเนาะ น้อยพิเศษ1 1 2อ้าว1 1 2มาอีกแล้ว1 1 2นี้น้องจอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยมาเข้าเด่น1วิ่งลูด1จ้าพี่น้องจ้าสายวิ่งสายลูดนี่ถือว่าเข้า ตรงๆเนาะจ้ะเนาะเฮอย่างเดียวจ้าพี่น้องจ้าสายวิ่งสายลูดเนาะจ้ะเนาะ น้อยพิเศษ2ตัว4 2 4 2น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ น้อยปกติ9 0 1 0 1 1 0น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข้าเด่น1วิ่งลูด1จ้ะ 2ตัวล่างปกติ4 3 4 3น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ VIP 2 4 8 48น้องจอยก็หลุดไปจ้ะ VIP 2ตัวล่าง6 4 6 4น้องจอยเจาะ60 63 68พี่น้อง64น้องจอยกับบัวเอาน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมาเข้าเด่น6วิ่งลูด6จ้ะสายวิ่งสายลูดนี่เข้าตรงๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าขอแสดงความยินดีกับสายลูดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยมันรวม4นอยวันที่18น้องจอยเข้าเด่นวิ่งลูดอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าสายวิ่งสายลูดเทอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะ สำหรับสายวิ่งสายลูดเอาไปวิ่งไปลูดการสีขาวตรงๆหน่อยเฉพาะกิจ11แล้วก็น้อยพิเศษ12แล้วก็น้อย VIP 64นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าขอแสดงความยินดีกับสายลูดสายวิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเฮอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะสำหรับสายลูดสายวิ่งจ้ะน้องจอยก็หลุดไปนะจ๊ะเนาะตัวเจาะน้องจอยหลุดไปจ้ะพี่น้องจ๋าเขาวิ่งลูดอย่างเดียวนะจ๊ะ ฮานอยมัดรวม4นอยวันที่19เดือน9เนาะจ๊ะเนาะมาชมกันเลยจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเขามีรุดนะจ๊ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับวันที่19นอยรวม4นอยน้องจอยจะให้เด่น 5 9เด่นหาเด่นเก้าวิ่งลูดเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดก็ห้ามพลาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สายวิ่งสายลูดเข่าดีเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะ50 54 58 92 96 98ชุดกัน 99 52 14 35คู่เด่นเนาะคู่เด่น59จ้ะ คู่เด่น59เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นก็จะมี35 96 50จ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปนะจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดจ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้าพี่น้องจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนนะจ๊ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า